ถ้ำครับ ไม่ไหวครับ ผมไม่เก่งครับเหมือนคนที่แนะนำครับ ผมเป็นมือใหม่เลยครับ ไม่ค่อยเรียนรู้โลก Minecraft อยู่ที่เกมหน่อย แต่ก็พอเล่นมันได้ หนึ่งเดือนก็ ที่บทถนัดทางสร้างบ้านนะครับ ที่สุดเลย ไม่ค่อยถนัดการบูเท่าไหร่ถนัดทางสร้างบ้านแบบ ทำในถ้ามีคูเปอร์เข้ามาครับ ไม่ไม่ไม่ เจอแล้วน้องแก มาฆ่าแล้วนี่ มานี้ โอเคครับต่อ และอีก อีกสี่อันนะครับ เมื่อกี้ตัวผิดไม่ได้ขุดต้นไม้ บ้านนี้ยาวแน่เลยอ่ะ เจออีกแล้ว ไม่ฆ่าแล้ว ลิโก้ลิโก้ ยับ อ้าวตกต้องตกตกน้ำครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อืม โอเคครับรู้แล้วนะครับมา ขุดเลยนะครับ ขุดขุดขุดเร็ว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  โอเคเอามืดแล้วครับเดี๋ยวขอไปนอนก่อนขอข้าวน้องแกะก่อนเจอแล้วไปแล้วกลับบ้านแล้วกูไม่อยู่แล้วมืดแล้วนี้ บ้านกูอยู่ไหนวะเนี่ย ไม่ได้หลงทางนะเว้ย มืดเต๋อเต๋อหาบ้านไม่เจอ บ้านกูไหนลงดิแล้วทำไมกูสวยแท้วะ เป็นแบบนี้กูไม่เอานะ ลงแบบนี้ไม่ไหวนะ สองครั้งนะ ต้องขุดแล้วเนี่ย กูขอตายก่อนดีกว่าครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวตื่นมาเอาเลยครับ ครับเดี๋ยวตับอันนี้ขึ้นขึ้นลำบากนะ เออเอาเลยเอาเลยเดี๋ยวกูจำที่นี่ไว้อยู่ ขึ้นโอ้ยมันจะขึ้นไงวะเนี่ย กูเปลี่ยนใจว่ากู เกลียดมาตกของหาย ขึ้นขึ้นไม่ได้แต่ถ้าทำอันนี้รอเช้าเนี่ยเออได้กูรอเช้าแหละ เฮ้ยกูมีเตียงนอนแล้วว่ะ ทำไมกูไม่นอนเลย กูโง่เป่งเลยมันข้างไก่ กูจะขึ้นทางไหนกูไม่มีไฟ ไม่มีทอร์ชโอ้ย เฮ้ยกูจะหาทางขึ้นนะโอเค ใช่ไหม อืมมืดมืด ไอ้ทางขึ้นอยู่ไหน มันขุดไป อืม โอเคเจอทางขึ้นครับ อืมเจอเจอ มืดว่ะ มืดมากเลยครับ อะไรฟันกูวะ กูบอกแล้วกูโอ้ยเหี้ย กู เดี๋ยวกูตื่นเอา อ๋อมืดดูวะลืม เดี๋ยวเดี๋ยว มืดกูแน่ โอเคเราเอาของครับ มีของมาโอเคไปมือเปล่าเนี่ยรีบเลยครับ พาร์ทนี้ก็เอาของน่ารัก จบแล้วว่า เดี๋ยวอีกจุดเราจะเตรียมไว้ครับกัน เดี๋ยวแป๊บที่ สี่คุณจะเห็นเตียงครบมาหมดนะครับเพราะผม แล้วจบนี้ผมว่าเล่นต่อพาแปะไปถ่ายโอครับเพราะว่าเราจะถ่าย พักพักนึงครับ จะคิวมาทานนี้เหรอ เออใช่ถูกกูจะบอกว่ากูไม่ได้ลงเหมือง เหมือนนะไม่ได้เหมือน อีอี เด็ก อยู่ไหนวะ อย่าไปยุ่งกับกูต่อยแม่งไอ้สัตว์เหี้ย อืม ของตกไว้แถวนี้เนี่ยกูจำได้เลย แค่นี้วะ กูว่าหนักไม่น่าจะใช่ ไปยุ่งกับกู มึงเก๋าไอ้สัตว์มึงเก๋าไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ ขอโทษครับพูดคำหยาบหน่อยครับ บางคนเขาจะชอบบางคนก็ไม่ชอบขอโทษทีครับ อืม อยู่ไหนวะ อืมอืมกูไม่กลัวมึงมามึงมาดิ ไปเลยกูหาของตัวเองไม่เจอครับมันอยู่ตรงไหนกูจะเลยไว้แถวนี้ตรงนี้เปล่าวะ อืม ใช่ไหมวะ ลองขุดดูดิ โอเคก็เจอแล้วครับ ผมจำได้มันคุ้นๆครับ ผมลืมบอกว่าผมน่ะทำมืดตามทางอยู่ใต้น้ำครับ แต่ว่าผมไม่ ทางมืดแบบขึ้นมันได้ โอเคเราจะได้ของตัวเองต้องการนะกูจะขึ้นไงบอกแล้วครับ เก็บของอ๋อ เมื่อกี้กูกูต้องขุด โอเคโอเคขึ้นไปขึ้นไปเออโอ้ยตื่นแล้วโอ้เย่ อาชา เห็นไหมครับกูจะอ๋อกูมีที่ขุดอยู่ระหว่างเดินไป ที่แอคกูต้องมี อืมกูจะถูก ทำไมตัวนี้มันขุดไม่ได้วะ ขุดเร็ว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  โอเคโอเคกูไปแล้วเอาของมาเก็บก่อน อ่าน้องไก่อ่ะกุ๊ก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  เดี๋ยวเราแล้วกลับบ้านแล้วจบ part เลยครับ วันนี้เสียใจหาที่เตียงนอนไม่พอแล้วถ้ามีโอกาสหาแค่ตอนเต็นท์แล้วยังดีกว่าไม่ได้อะไรนะครับ มาเพิ่ม เหลือ part ที่สี่วันนี้อาจจะลงเหมืองกันนะครับ ไม่หลังคุณสังเกตมันน้ำไหมผมต้องทำแบบนี้ครับนี่คือห้องอาบน้ำครับ ไว้ดูวิวข้างนอกสวยงามขนาดไหน โอเคครับทำเตียงแล้วต้องไหลงอนเลยครับเดี๋ยวก็นี้ผมจะไอ้คืนนี้ผมจะทำหลายอ้อมมากขึ้นเพราะว่า มีผู้เล่นมันเล่นนะครับ จะต้องหลายบ้านด้วยอ่ะ โอเค เก็บของก่อน อืม แล้วก็ ขอ ลากันก่อนนะภาคที่สามนะครับเจอกันภาคที่สี่ครับลาก่อนนะครับจบจบ